สวัสดีค่ะพ่อเรือ
สวัสดีค่ะพ่อเรือ
ครับสวัสดีครับ
ง ตื่นแต่เช้าเล่นบ่มื้อนี่
แมน
ตอนนี้จักโมงแล้วเจ็ดแล้วเนาะ
สีว่างนี่หลายอย่างหนึ่ง
ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งโอ้เช้าอยู่มาเช้าอยู่
อีกดู
ค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมมันแหน่พ่อ เป็นจังใดฝันบ่
ฝันมันเกิดเนต
มาหอดสิถามเรื่องฝันเราได้ให้ถามว่ากินข้าวไปได้หนูก็ได้
อืม เรื่องคือเก่าน่ะบ่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเด้อโค้งสุดท้ายพ่อเรือง บอกไปเลยพ่อ
เพราะว่าแปลงมันยังดีๆอยู่เลยบ่อยากเปลี่ยน
จ้ะ
เนี่ยวันนี้มีมุกนะคะท่านผู้ชม
เออ
ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเรื่องมาแปลงยังดีๆอยู่ยังยังยังบ่บาน เด็ดมุกเพราะเรื่องเด็ดมุกค่ะไม่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวขอเขียนนั้น
วันนี้มาแบบใหม่นะพ่อเรือง
อ่า
มาแบบหน้าตาสด
สดใส
สดชื่นสดใสนะคะ
หลับสับเด้
รับทรัพย์มืออื่นค่ะว่าเบิ่งต้นอันใหม่ปูผู้มากคือ
อืม
ก็เขียวเนาะเขียวขจีใบไม้เต็มอยู่ต้น
เขียวงามแท้เนาะ
มือ
ใบใบ
มะขาม
อื่นรับทรัพย์ตัวเอฟซี
บักขามอ่อน
แม่น
ข้างไหน
ขี้เขียวเหนียวซับบ่ปู
อืม
<laughs>
พุ่น ใบโพก็เต็มแล้ว
สดใสเนาะ
ค่ะ
ลมเย็น
ฝันเว้าไปเลยเพราะเรื่องเว้าคร่าวๆ
เลขแม่นแก ตัวเก่ามีตัวไอ้บุจำมันได้คือกัน
บ่บ่บ่ความฝันสู่ เอฟ ซี มาในบางคนว่าอันไหนไอ้เพราะเรื่องเว้าความฝันเริ่มต้นให้ฟังแน่ใจบุญว่าซั่น
ร่วมพันไหนอันเก่าน่ะ
ค่ะ
จ้ะ
บุ้ยไผสิจำได้หลายมือเนาะ
อันเก่าเพราะเรื่องฝันว่าอหย่างตองวด
ที่แรกกับฝันว่าคนมาหนึ่งเขา
หนึ่งเข่า นั่นแล้ว
ค่ะ
หนึ่งเขาเต็มเนินหนีอยู่
ค่ะ
ฝันแรกนะ
เออ
ฝันฝันหลังจากเลขออกแล้วมือมือมือขึ้นเลขออกนะบ่พ่อ
แมน
ฝันว่าคนมาหนึ่งเขาอยู่นี่
แมนมาหนึ่งเขาเต็มเนินอยู่
พี่ทั้งผู้ชายผู้หญิง
แมนหมด
ที่พ่อว่าน่ะเนาะ
อืม อันสองก็แม่น ฝันในขี่ มอเตอร์ไซค์ตำรวจยิ่งเนี่ย
ถอดซาเล้งถอดพ่วงออก
ถอดถอดพ่วงออก
ค่ะพ่อขี่กับไผ
ขี่ผู้เดียว
ขี่ผู้เดียวแล้วก็
ขี่ไปคนเดียวตำรวจไล่ยิ่งเขากลางหลังสามนัด
กะ แม่สิบ่แตกสามตัวซะ
อืม
บัดนี้ล้มลงรถล้มลงผันตำรวจมาใส่กับมือ
ค่ะ เมื่อใจกุญแจมือถึกจับพร้อม
ใส่กุญแจมือถือจับพร้อม
ปานนี้ที่พ่อว่าป้ายป้ายทางใดก่อนมันลง
ไปทั้ง ใช่
มันห้าศูนย์หกเก้าบ่
หาศูนย์ลงทั้งลุม
อ๋อหาหาศูนย์อีก
หกหกเก้าขึ้นทั้งบน
ว้ายหนึ่งหกเก้าแล้วแล้วบัดนี้
เฮ้ย
ตรงกันดิ เพราะว่าอันป้ายจริงๆเนาะยามมันลดลมลงเหมือน
เออ
ป้ายทางหาศูนย์มันซักลงดิน
สักลงดิน
แต่ว่าทางหกเก้าเนี่ยมันสี่ขึ้นบน
แมน
อย่าลืมดิมีเลขหนึ่งนำดิ
แมนเอกหนึ่ง
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
เออ
คือที่หนึ่งหกเก้าคือใจบุญฟันเห็นในขันน้ำมนต์บอก
ฝันสามเนี่ย แมน แม่ยิ่งมาเขียนเรียกให้
ค่ะ
อืม
สงสัยเรียกสิบสอง หนึ่งสอง
ยัง
เพราะว่าเขียนเขียนเขียนใส่ดินก่อนคือเขียนอันหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
งวดก่อนเขียนอยู่เออลงดินคือกัน
ลงดินเนาะ ค่ะ ที่ว่าพอเรื่องฟันธงที่หนึ่งเจ็ดล่างอะเนาะ
เออแม่นฟันให้ตัวเดียวหนึ่งเจ็ด
มื้อนี้เขียนสิบสองก่อนจังมาว่าอหย่างก็ว่าอีเลเว่นอหย่างก็
นะ จะมาว่าเจ็ด ก็ได้จับให้หนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ
สองเจ็ด เลขนี่ เลยจับให้หนึ่งสองเจ็ด
คือหนึ่งสองนี่มาก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าเจ็ดนี่มาที่หลัง
เจ็ดนี่มาบอกว่าเซเว่นคือเจ็ด
เซเว่นอีเลเว่น
บาทที่ไปว่าเซเว่นอีเลเว่นว่าซั่น
อ๋อ
นี่เนาะ
เออ ก็เลยเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งคิดว่า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเนื้ออัน หนึ่งเจ็ดนี่แหละเรียก
จ้า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งตอนนั้นพ่อตี ซออ่าหนึ่งสองเจ็ดวันนี้เขามาเพิ่มเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ตอนที่วายามาเขียนให้นี่ไหม
อืม
แต่ว่าตุ้มนี้ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อันนี้คือห้างเป็นอันนี้เนาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวเขียนมานำก่อน
เอาเจ็ดหนึ่งหนึ่งแสนเปียง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่ เดี๋ยว มาว่ามันเซเว่นอีเลเว่นอ๋อ
เซเว่นอีเลเว่นเนี่ยอืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเขียนใหม่ก่อนเด้อบัด
ว่าเพิ่นสิกลับเอาหรอกไม่ยากหรอก
ย่ามาบอก
อืม โอ้ยหนอ
แต่ว่าปูห้าประมาเลยบ่พ่อ
ปูว่าท่านขึ้นมาก็ยังไง
อยู่ยังยังอยู่กองสลากอยู่รอเบิ่ง
รอรอเบิ่ง
เออ
มืออื่นเช้าตัวแต่เก่า
รอเบิ่งมื้ออื่นเช้า
เออปูท่านขึ้นมาที่เดิน
กำลังเบิ่งอยู่ว่าเขาล็อกเขาอ่อน
รอเช้าวันหวยออก
เออ
เขาเอาลูกลูกบานตัวใดไว้ <laughs> เลขทูปมื้อนั้นก็จุดได้อ่า
โอ้งามนี่เรียกตัว
ห้าเก้าสามที่พ่อว่าเนาะ
อืม งามนี่เรียกตัวนี้
งามอีหลี
หาเก้าสามนี่เรียก
หนูอยากมันมาน้ำกันอยู่กับพ่อจ๊ะมันเคยมาน้ำกันนี่นี่
อืม แม่น
นี่
แต่งามอยู่
ค่ะ
แต่เด็กที่มีตัวตัดสินใจให้ เอฟ ซีซื้ออยู่อืม
ตัวเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเขียนทั้งบททั้งมวลกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้พอเรื่องฟันให้เหมือน มือนั้นพร้อมแล้วก็ล่อปูมามืออื่นฮะพอเรื่องให้บนฮะปูให้ล่างนั่นเด้
แม่นต้องรอเช้าวันหวยออกเนาะ
มืออื่นละมือสำคัญเลย
มื้ออื่นสำคัญตอนเช้า
อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ปู่ยังอยู่กองฉลากอยู่เนาะ ได้ขึ้นมาแล้วสิมาดึกมีดใส่ตัวใดร่องเบิง เลขชอบส่วนตัวก็ยังเหมือนเดิมมาบ่ล่อง
งวดมันหันดึกใจเรียกหนึ่งก่อนไว้เสียบจับหนวดมัน
อ่า เลขวิ่งคิดว่าตัวใดแห้งที่สุดพอ
วิ่งบ่
ค่ะ
วิ่งนี่ฟันให้บนสามล่างศูนย์หนด
นั่นมัน เดี๋ยวเนาะ
โอ้คือขาดกันไปเนาะ
บนสามล่างศูนย์ เดี๋ยวเอาเลขสอบส่วนตัวกัน ศูนย์แปดสาม ตลาดบ่พ่อ
โอ้กันเป็นคือว่าอันคือหลายกันคน
เห็นอยู่ดอกเนาะ ทะเบียนรถ
จ้า
อืม
อันนี้มันให้ ร่างหกสาม เอาศูนย์ขึ้นบน
จ้า
แล้วมันไปกัน
จ้า
เอามัน
ทะเบียนรถ ห้าศูนย์หกเก้า
นี่อะไรเลยนี่ที่ออกรถจะเลี่ยงนี่ละ
นี่แหละ ยังว่าแต่ว่ามันสิออกตัวใดมันสิวิ่นอยู่ในนี่คือสิเป็นเก้าศูนย์หกคือสิเป็นห้าหกศูนย์จังสิล่ะเนาะ
มันแข้งลงนี่นะ
เนาะบัดนี้เลขทูบกันนางามแล้วค่ะ
แข้งลงทั้งนี้หานี่
อืม
เนาะ
แม่นอยู่
เพราะว่าเลขมันสิไหลลงนี่ ไหลลงไหล
ไหลลงรางตึกทั้งบนทั้งล่างวันนี้เฮา กูขึ้นเด้อปู
ว้ายบ่มีสังกะสีมุงนี่
เพราะเรื่องสิยกมือเลยก็บอกบอก เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี อยากมา
วันที่สาม
วันที่สาม
หลังหวยออกมือหนึ่ง
รับทรัพย์แล้วก็ยกเลยนะฮะพ่อ
นกยกเลย
โอ
เอ้อ
ยกจากโมงค่ะแต่เสาร์เลยนะแต่เกายกเสาเอกเสาโท
เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงยี่สิบขึ้นไป
ค่ะ
ค่ะ วันนี้วิ่งเนาะ
เริ่มยกแล้วป่านนี้ยกแล้วมั้ง
วิ่งบนสามวิ่งล่างศูนย์
ตอนนี้เจ็ดโมง
อืม
กว่า
สายวิ่งสายเมื่อยเอาเลย บานนี้เขียนแล้วแล้วบานนี้ พอมีเลขตัวใดที่ว่าจะเน้นใน เอฟ ซี เม็ดเดียว
เน้นตัวใดก็
เลขบ่
ค่ะ
เลขนี่ถ้าที่เน้นให้ก็คืออัน ศูนย์อันสามแปดนะเลขนะ
วงกลมเลยบ่พ่อ
อันนั้นเป็นศูนย์แปดสามมัน
ค่ะ
เออมันตัวเดียวกันนะ
เนาะตัวนี่นะให้ตัดเอาสามตัวนี่นะเนาะ
เออ
วงเล่นบ่
เอาเลย
นี่ศูนย์แปดสาม
เออตัวร่องก็คือหนึ่งสองเจ็ดน่ะ
หนึ่งสองเจ็ดเนาะ
เออร่อง
อันนี้คือบนเนาะ
บน
ล่างกับล่างเนี่ยบัดนี้
ล่างฟันให้อัน หาศูนย์กับสิบสอง
ห้าศูนย์กับสิบสอง
กับหนึ่งสอง
อยู่เลยละหนึ่งสองคือไม่ได้เขียน
เอาก็เขียนต่อกันไป
บอกมันเต็มเดี๋ยวดิ
นั่นมันมีหม่องว่างนี่
ตั้ง
เออ
โอ้ล่างเนาะ
เออล่างเนาะตั้งหากเนาะ
อืม
อันนี้คือบนนะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวล่างสิบสองหล่นแล้วกับห้าศูนย์นี่เขียนตรงนี้ก็ได้ตัว
อืม
อันนั้นคือบนเด้อค่ะวงกลมสามตัว ล่างเดียวผมก็จะไม่เขียนอยู่ล่างล่างอีกลีพี่ ห้าศูนย์กับสิบสอง สองเม็ดไปเลย แต่ว่างวดเมื่อกี้เพราะเรื่องกับมันใจว่าไม่ต้องขึ้นบนไม่ต้องขึ้นบนสิบเจ็ดนะเอาตารางมาสั่น
แม่น
อืม
งวดนี้ก็คือกันบ่พอ
แม่น
นี่เอา
ก็ห้าศูนย์กับหนึ่งสองเนาะก็แค่สองหางเอง
สองหางเอง
ค่ะ
หนึ่งสองกันนาสนนะค่ะเอาบัน เลขว่าได้หลายตัวนะคะอันนี้คือเขียนรายละเอียดทุกช็อตทุกมุมมาให้
สรุปนะ
บอกให้ฟังสรุปเนาะค่ะแต่ว่าเลขที่เน้นก็คือมีหนึ่งนี่แหละตามตามที่หนูวงกลมไว้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้พระเรื่องโชว์กันเนาะ <coughs> โอ้ย เป็นวัดเป็นไข่ที่ถึง ใกล้แน่แล้วมือนึงเสียงแหบว่ามันเป็ดเป็ดเทพ ค่ะนี่โค้งสุดท้ายพ่อเรืองนะคะ พ่อเรื่องก็ได้บอกความฝันไปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะเอาตัวเน้นไปเลยค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ย้ำนะคะถ้าผู้ใดมักแบบว่า มากหน่อยนะคะ คือเลขหลายแท้ที่จริงไม่ได้อ่าบ่ได้หลายนะคะท่านผู้ชมเบิ่งดีๆ
ค่ะ
คือใจบุญนี่เอาเอาทุกช็อตทุกมุมที่บ่เรื่องฝันว่าแบบใดแบบใดก็จะงานมาบอกสิหนูก็เอามานะคะทะเบียนรถชอบส่วนตัวนะคะค่ะผู้ใดว่ามันหลายก็ซื้อแต่ตัวเพราะเพราะเรื่องเน้นให้นะคะเน้นสามตัวบนก็คือหนึ่งสองเจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดสามนะคะ ส่วนล่างนะคะ ฟันสองหางแตกก็คือห้าศูนย์กับหนึ่งสองค่ะบ่ต้องขึ้นบนบ่พอแต่เอาตารางเนาะ
ตารางเนอะ
นั่นเพราะว่ามันสักลงรางก็จังหนึ่งเจ็ดวันหนึ่งอ่ะเด้
ค่ะ
งวดนี้แตกอีกค่ะท่านผู้ชมรับรับทรัพย์ค่ะ ปู่ภูมิไปกองฉลากแล้ว อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตามให้แต่เช้าอีกค่ะที่มาแต่หกโมงครึ่งคือเราเนาะค่ะคลองพารวยเนาะ
ค่ะมา ค่ะ มาตาม
เพราะเรื่องตื่นแต่เช้าเด้อมืออื่น
เช้าวันหวยออก
เดี๋ยวตื่นแล้วเช้าอยู่
<laughs> มื่อนี้ก็ว่าสิมาหกโมงแต่ว่ามาหอเจ็ดโมง
อ่า นี่นะตามนี่นะเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ไผมักเรียบถูกก็ซื้อเอา
ค่ะเลขถูกกับงามเด้
แต่มันมาหลายตัวแต่มันเขียนอันนั้นนี่ซื้อ
อ่ะสามตัวท่านนี่ก็เป็น
อืม
หกสามเด้อค่ะท่านผู้ชม กระดาษมันนี่เพราะเรื่องพี่ออกก็ได้ ค่ะ นั่นหกสามนะค่ะท่านผู้ชมหกสามอ๋อข้องพ่อเรื่องมีอย่างถามพ่อเรื่องอีกบ่ค่ะ ชัด แคปหน้าจอ
ก็บ่มีแล้วค่ะ เพราะว่าอันก็ชัดเจนแล้วเนาะเพราะว่ารอ
บ่มีจัก บ่มีจักเทื่อ
รอเช้าวันหวยออกรอพรุ่งนี้ค่ะ
บ่มีจักเทื่อถามมาได้กับบ่ถามพ่อเรื่องจักเทื่อ
เพราะว่าใจบุญถามหมดแล
เออ้เอา
วค่ะ
แปรนมาหาพ่อเรื่องตะวัน โอ้วันนี้รอไว้พ่อเรื่องใส่หมวกพร้อม
สดใสพร้อมเนาะ
สดใสหน้าเต็มตัวหรูเพราะว่าเบาหวานลดแล้ว <laughs> เอาบ่มีอย่างถามบนเรื่องตัวเลขก็ได้แล้วก็สิฟ้าวไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวพ่อเดี๋ยวมื้ออื่นมาตามแต่เช้านะคะเนาะ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณพ่อเรื่องหลาย ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ
สวัสดีค่ะ